โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนเลยผมตอนนี้ก็กลับมาแล้ว MrAotKung นะผมนะ โอเค ตอนแรกก็อยู่กันในเกม Overwatch ในโหมด Quick Play ผมนะ
Justice ain't gonna dispense itself.
โอเค ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น แมคครีใช่นะครับผมนะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็เพิ่งเล่นตาแรกแบบยังไม่ได้ warm แล้วก็จะยิงการนี่ก็ขอโทษด้วยนะผมโอเค ไปเลยดีกว่านะรู้สึกว่าตอนนี้ทีมมันจะมี5ต่อ5ทีมมันก็มี5ทีมมันก็มี5โอเคได้อยู่ อ้าวทีมมันมี6แล้วเอาเราก็6โอเค อัตโตเค อัตโตเค โอ้โหมีดีว่า easy ที่โหมดไม่ได้ง่ายนะมันนี่มันโหมดง่ายโหมดยากนะ โอ้โห
Bullseye.
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหความแม่นนี้
Hold up.
เรียบร้อยครับผม โอ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย อุ้ย เอียนนาอีหวย โอ้โหไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเรา เอ้ยเมอร์ซี่เรดเอ้ยวินโดว์เล็งอยู่
Thought I was a goner.
ฮึบโอเค เรียบร้อยครับผม โอ้ย แม่งเอ้ยลืมดูวินโดว์อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห โห skin ใหม่ด้วยเนี่ย โคตรแม่นเลย
Well,
โอเคครับไม่เป็นไรตั้งสิทีมเรามีฮีโร่2ตัวแต่ไม่มีแท้ง <laughs> โอเค ต้องให้เกนจิรับหน้าที่ไปรอยวินโดว์นะจ๊ะ ใครยิงอะไรแถวนี้ตั้งแตะแตะแตะนี่ไงนะ เรียบร้อย อย่ามาซ่ากับทีมเรา เฮ้ยค่อยๆย่องค่อยย่อง เฮ้ย อุ้ยเกือบแล้วเรา เดี๋ยวมันเด้งผมเมื่อกี้ผมว่าผมตายหน้า เอ้ยว่าแล้วไม่ต้องรีเฟกโอ้ โอ้ ความโหดนี้ โอ้โห
I've got unfinished business.
แย่แล้วแย่แล้วครับผม ไม่มันดูกากสุดวะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้วอร์มก็อย่างนี้แหละครับ ดีบ้านบอก easy easy mode อีกแล้วอ่ะ
Much obliged.
โอ้ย รำคาญวินโดว์อ่ะ ดีบ้าก็บอกว่า easy mode อยู่ด้านเลย <laughs> โอ้ยเออแม่งตายสักที เอาดีบ้าบอก easy mode ตายไปหาไปแล้วอีหา
Easy.
เฮ้ย โอ้โห
Now, hold on.
โอ้ยไม่ตายโอ้ อุ้ยเกือบโดมิโนยิงแล้วเมื่อกี้ มันนาโนบูใครวะอ๋อเกนจิไอ้เหี้ยไม่อยู่ที่มันแต่ไกล พระเจ้ากูแล้ว เออ
Smart, don't it? You best head for the hills. I'm on it.
ไปไหนละจ๊ะ อุ้ยไม่ได้เจอกันนานรถเสียหรือเปล่าน่ะ มุกอะไรวะเนี่ย เอาเมอร์ซี่รถเสียไปแล้วเอาเมอร์ซี่เรารถเสีย
Oh there.
โอ้ แย่แล้วทีมมาตายฮิวไปหนึ่งคนไม่เป็นไรเหลือเซนอยู่ เซนอย่าไปไฟกับมันแบบนี้สิเซน เดี๋ยวนายตายนะ โอ้มันจะแม็กคีวะผมแล้วว่ะ <laughs> โอ้วิดีโอไม่อยู่กับผมอีกแล้วกูเกลียดวิดีโอ โอ้ยโอ้ยอย่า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  โอ้ยอ้าวไม่รอดไอ้วินโดว์ จะไปเพียงข้ามหน่อยใช่ไหม
You look like you've seen a ghost.
ข้ามันเออสวยงามว่าเกนจิ
That'll get it done.
อะไรอ่ะอ๋อ ดีว่า ดีว่าว่าไม่ว่าดี
Oh, excuse me.
เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้โห เสียงอะไรวะอ๋อเสียงฮันโซครับผม ยิงไม่โดน
Possessed.
เอื้อเก็บสามเว้ย เอ๊ะ ยา โอ้ย มาซี่หลบดีๆ โดน ฮันโซยิงอ่ะ โอ้โหมันยิงแบบโง่ๆแบบนี้เลยวะ
It'll take more than that.
โหทีมเรารู้สึกว่าตอนนี้ครับจะปังปีหน้าแล้วผมนะ <laughs> จากจะปังก็กลายเป็นปังปีหน้าเต้น <laughs> โอเค
Oh, that'll do fine.
เดี๋ยวมันดันรถกันเร็วชิบหายเลย ผมรำคาญดีว่ามากไอ้ผมรำคาญ วินโดว์มากเลยอ่ะ ดีว่าก็ถือว่ารำคาญใช้ได้นะเนี่ย โอ้โหแม่งนานโนบุตดีว่า
Oh there.
เป็นอะไรกับท็อปยอนนักหนา เอาไหมตรงนี้แหละ เอาไงล่ะฮะ
Like shooting fish in a barrel.
อุ้ยไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ว้ายโอ้โหเฉียดฉิว
Hold up now.
เฉียดฉิวครับกับโดนมังกรแล้วเมื่อกี้กูนี่จะตายแล้วครับผมนะ เฮ้ยพินโดยิงมา รำคาญเว้ยออกมา โอ้โหมันหลบไปอีกแล้ว ต้องไล่ครับต้องไล่รำคาญครับ รำคาญครับเห็นแล้วครับไปกับท็อปยอนนี่แหละครับเพื่อนพ้องกันรำคาญวินโดว์นั่นแหละครับสวยงามครับผม เฮ้ยดักตรงนี้มา อุ้ยโอ้ย
I could use some armor.
เกือบตายแล้วผมจะตายแล้วผมตายแน่เลยอ้าผมตายกูตายกูตายเฮ้ยยัง
Easy.
แย่แล้ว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  ยิงระยะใกล้ไม่โดนเลยเว้ย
Much better.
สวยครับ แตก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยผมจะตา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 ยไอวินโดว์มันยิงผมอีกแล้ว ยูไอครับ ขุดอัพผมมี โอเคครับรอดโหดูผมจะตายในทีมแบบชนะเนี่ยทีมมันก็โอเคอยู่แล้วเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ เรียบร้อยโอ้โหเก็บได้ไงวะ เนี่ย
Put it on my tab. Much obliged.
ข้างหลังก็มีลิง ว่าไงครับไมร่า
Oh,
มันนาทีพอดีเลยเมื่อกี้ อ้าววินโดว์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เอามันตายไปซะละ มันยังเล่นโซเปล่าโอเคเล่นอยู่ เฮ้ย โอ้โหโอ้โคตรเป็นการอันติที่เยี่ยมมากนะผมนะ เฮ้ยชนะแล้วเย้ ไหนมาดูสิใครได้ไปเกม น้อเกนจิฉากไหนวะเนี่ย โอ้โหไล่ยันตาบ้านมาเลยแล้วเนี่ย โอ้โคตรโหดเลยอ่ะ อ๋อน่าจะเก็บตีมันวันโตต่อน่าใช่นะผมนะ โอเคผมโหมให้มอนซี่เราดีกว่าผมนะเพราะว่าเขาเล่นเก่งมาก โอเคนะกลับมาในเกมที่2กันนะรอบนี้ก็เป็นด่านยึด point ผมนะ ด่านอะไรไม่รู้จำไม่ได้โอเคแต่ตานี้จะเล่นตัวอะไรดี ไหนแต่ตานี้ลองเล่นเกมจีกันดีกว่าผมนะก็เล่นมาคีเบื่อแล้ว <laughs> โอเคไหนดูซิว่าทีมเราจะเล่นตัวอะไรบ้างโอ้โช มีฮิวแล้ว โอเค ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
妙理は捨てず。
โอเคมาตอนนี้ก็เวลาก็เริ่มมาผมนะโอเคก็เป็นด่านที่พอยนะเดี๋ยวเราจะต้องมีพอตรงกลางตรงนั้นนะผมนะโอเค ไปกันเลย ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมเล่นเกมจิไม่เก่งอีกแล้ว <laughs> โอ้ มันจะมีลิงไหมเนี่ยเอาทำไมทีมเราออกไป2คนเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวออกเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ตกใจหมด โอเคโอ้ ความแม่นนี้ถ้าได้ไปแต่ใด ทีมเราเร็วๆสิเฮ้ยเรียกตัวเร็วๆ ทีมกูตายได้เลยโอ้ my god ตัวนี้มันหนีนะดูดิ ทีมเราโอ้โหไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โห เฮ้ยโอเคตายพอดีเลย เกนจิ ช่วยด้วยช่วยกูด้วย my god อ๋อมันได้เลยมานี่เองครับผม เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหไม่มีบัชชั่นตั้งกูเทิร์นด้วย เอาไงดีวะเนี่ยแม่งมีโลอีก จ้าเอ๋ โอ้ รีเฟกเสร็จก็หมดเวลาของเราแล้วถึงเวลาของมันต่อ เนี่ยถึงเวลาของเราแล้วบุกเข้าไปเลย ว้าย เอ้ยอย่าจะตายจะตายจะตายแล้ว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 โอ้ my god โอเคตอนนี้ผมก็มีอันเตียแล้วขอเก็บไว้ก่อน ไปเลย กูมาตีเลยพวกนี้วะเนี่ย โอ้ยมันชันอีโอ้ย โอ้ ผมว่าเราควรเปลี่ยนตัวนะตอนนี้ผมว่า ก็ดูจากการเล่นของเราแล้วไม่น่าไหวโอเคจังแล้วที่ว่า รึบ รึบ โอเค หุย ก็ต้องเค โอ้โหโลมันโคตรใหญ่เลยอะแต่ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้กันเผื่อจะได้บ้าง สรุปไม่ได้สักตัวเลยครับผมนะปล่อยว่าทุกนานนะผมจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยได้โอริซ่าว่ะ รีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้า เฮ้ยมันจะได้พอยแล้วอ่ะเฮ้ยริปเปอร์ เฮ้ยอะไรเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วผมตายแน่เลย เฮ้ยมันจะตายแล้วนั่นไงมันติดเทปเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยแล้วทีมเราไม่มีฮิวอีก เก็บพอยต์ก่อนครับเก็บฮิวก่อน โอ้ย เกือบตายแล้วล่ะ ว่าอะไรอยู่จินอยู่จินนะโอ้โห ปล่อยมันไป อุ้ยมันเข้าข้างหลังมันเข้าข้างหลัง แย่แล้วมันเข้าข้างหลัง เฮ้ยไอ้เกนจิ โอ้โห โอ้โหเสีย point อย่างรวดเร็ว ไม่ทันใดนั้นเธอก็เสีย point ไปอย่างรวดเร็ว เราจะแก้เกมยังไงดีครับเนี่ย 0-1 มันช่างช้ำใจเหลือเกิน แก้เกมไงดีวะเนี่ย ขี้เกียจเล่นฮิวจังเลย งั้นแก้เกมในการเล่นเมอร์ซี่ก็ได้
I'll be watching over
เอาจริงเราไม่ใจอ่อนหรอกนะเราแค่ อัดคลิปเฉยๆ
A moment to enjoy some peace and quiet.
ถ้าเราไม่อัดปั่นก็โทรเกมไปนานแล้ว
Just a moment.
<laughs> พูดเล่นนะ
Damage boost engaged.
โอเคเดี๋ยวจะยิวเอง พวกนายคอยเล่นดีๆล่ะ แต่ตอนนี้เราไม่มีแท้งเลยเนี่ย ทีมกูตายแน่เลยครับ ไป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  ตามเทเซอร์ไปดีกว่า หวังว่ามันจะพาช่วยเราได้นะเนี่ย
You should be at peak performance level.
หวังพึ่ง ปืนทองอย่างรวด มาก ไปเลยโอ้โหจังหวะนี้วินโดว์เก็บได้รีบบินไปหาวินโดว์แล้วก็ป๊อปวินโดว์ โอ้ แต่ตอนนี้ต้องสนใจพอยมากกว่าว้า อุ้ยเกือบตายแล้วเนี่ยไม่ได้เขาแบบพวกมันเลย โอ้โหตายตาย แต่เขาตายเราต้องชุบเขาดาวเราต้องชุบ กดแล้วเขาโอ้โอ้ยโอ้ย Reaper ลอยอ่ะตัวอะไรลอยอ๋อตายไปแล้ว Reaper ลอยเมื่อกี้ วินโด โอเคโอเค ฮันโซมานี่หน่อยสิ
Let me get you patched up.
อะไรจะฆ่าไม่ได้สักที ตายเพราะยาพิษวินโดว์จบแล้ว
Right beside
ระวังแม็กกี้แม็กกี้แมกนัมแมกนัมระวังมันด้วย โอ้ my god ฮันจิ ฮันโจ
Get you back out there.
แต่ชื่อ โอเคได้อยู่ครับผม มาฮิวซะดีๆ อุ้ยตรงนี้เยอะไม่น่ามาเลย แต่ก็มาแล้วในเท่าไหร่ โอเคโหเป็นการคิดที่ถูกเลยที่คุยเบอร์ซี่มาแม่งพลิกเกมไปอย่างรวดเร็วเลยโอ้โห เอาเทเซอร์ตาย มีกระตุกบ้างขออภัยไม่รู้ว่าตุกเพราะอะไรนะผมว่าคอมผมก็โคตรแรงแล้วนะ เอ้ยกูไม่น่ามาเลยโอ้ย ไอโอลิซ่า โอ้โหยิงซะแบบฟรีขนาดนี้กูก็ตายสิครับ
Back in the fight.
แม็กกี้แม็กกี้มารับแม็กกี้
Group up. Let's get you back out there.
โหทีมเราตรงนี้ต้องการเลือกกันหลายคนมากเลยครับงั้นอยู่นี่ก็ ตายไปต่อหน้าต่อตากระตุกกระตุกกระตุกเรียบร้อยเลสแม่งเลย
Watch over you.
ไม่ไหวจะเคลียร์
We still need you.
ไม่ไหวจะเคลียร์ขอเรสได้ไหมกระตุกที่พายเลย โอ้ย
Dein Schutzengel ist da. Der Kampf ist noch nicht vorbei.
แล้วเราก็บินแช่ตั้งนานแล้วแหละ เฮ้ยได้เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ โอเค ยิงหนึ่งยิงหนึ่งชุบเอ้ยยิงหนึ่ง reload หนึ่งครั้ง มุกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทีมต้องการฮิวเต็มเลย เขากำลังรอเรามาฮะเดี๋ยวตอนกูจะตายอีกรอบแล้วกูจะตายกูจะตายมารับกูเลยก็ได้ โอ้โหมันเก็บหมดเลย ผมว่าไม่แพ้ก็อาจจะยึดได้แค่นิดนึง นั่นแหละนะยึดนึงก็เสียเป็นเขานะผมนะแล้วก็จะยึดไม่ได้อีกตลอดกาล <laughs> เกิดชีวิตมาเป็นเมอร์ซี่ก็ต้องหิวแบบนี้นะครับ ไปเลสได้ไหมนั่นไม่ทันว่ะ
I'm taking care of you.
ฮันโซมกลับไปดิโอ้ ต่อ จะเลสมันขอเลสได้ไหมได้อ้าว เร็วๆฮันโจฮันโจอ้าวมาจากไหนเนี่ย ฟาก โหกูเลยแบบโง่ๆไม่ยิงกูไปดู โอ้ย ทีมเรา
A speedy recovery.
เฮ้ย ชีวิต เชื่อมานี่หน่อย โอเค
Mercy in Bereitschaft.
โอ้โหแม่งตายพอดี รอเลยครับผม เน้นเลย
Heroes never die.
วุดยุดยิงอีกแล้ว โอ้โหกูตายกูตายโอ้มันไม่เรา สวยสวยงาม ฮะคิดว่าสวยเหรอไม่ต้องหิวแม่งละสี่เหี้ย โอ้ยสัตว์ฮะ
Clear.
เรียบร้อย อุ้ยเซนอยู่ข้างนอกเซนยาตุเซนยาตุอุ้ยอีอ้าวโอ้ my god damn it เหมือนเราไปเป็นไก่เขายิงเล่นๆเอาง่ายๆ เฮ้ยแต่ได้อยู่เนี่ย เฮ้ยได้อะไรเกนจิตัวเดียวเก็บมันได้ไหมน่ะ
I'm with you.
เร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไป มานี่มานี่มานี่ยิงไว้ยิงไว้ โอเค เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยสวยงาม ยิวอยู่ยิวอยู่ใจเย็น จะได้พอยแล้วเว้ย เฮ้ย เลสครับผมเขาดาวเราต้องเลสแต่คนนั้นเขาดาวแน่ๆเลยอ่ะไม่ไหวแล้วกูไม่น่าเปิดอันตีให้เหี้ย โอ้ย เฮ้ยระวังอีหอย ฆ่ามัน สวยงามเนี่ยผมว่าได้พอยละไม่ได้เพราะมึงแหละออกไปอีฮาราเบอีฮาราเบกับอีหอยเสียบ <laughs> ชื่อดีอะมาก โอ้โห แค่เล่นเมอร์ซี่ก็พลิกชีวิตคุณถ้าคุณอยากพลิกเกมแล้วคุณต้องเล่นเมอร์ซี่แล้ววันนี้ โอเคมาถึงรอบตัดสินกันแล้ว โอเคมาเริ่มละ
Capture the objective.
ดูดิว่าทีมมันจะรอดไหมในรอบนี้เนี่ย ชิบหาย
Healing stream engaged.
อุ้ยโหแม่งมาเต็มเลยกูไม่น่ามากูไปเลยเนี่ยโอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยไปเลยไปเลยอุปชันแม่งตั้งป้อมรอตรงนั้นยิงฟรีครับผมยิงฟรีไม่ต้องเลแล้วโอ้ย ไม่ต้องยิงแล้วพูดผิด <laughs> เป็นยิวที่แย่มาก เล่นเมอร์ซี่แต่ไม่ยิวที่โคตรแย่ อย่าไปทำตามผมนะเพราะว่าผมเก่งผมก็เลยทำได้โอ้พูดเล่นมัน
Damage amplified.
บัฟเขาหน่อยครับผมนะ เขาจะยิงโดนนะเขาบ้าง
You've got this.
เฮ้ยเทเซอร์จะตายแล้วอ๋อมันรี คอ
Let me get you patched up.
สวยสวยงามครับผม เฮ้ยหลัง โอ้โหแม่งเข้าไม่ดูเลย โอ้สวยงาม
On fire!
อ๋อมันรีบเกม <laughs> มันออกเกม
Let's get you back out there.
ตรงนั้นนะตูเราเต็มเลยกลับบ้านดีกว่านะครับเดี๋ยวตาย โอ้ เอ้าไม่เห็นน่ะโทษที
I will watch over you.
เละๆละกัน โอ้ยอันตรายนั่นเราขอได้คน ไม่ต้องอันตรายเราขอได้คน อาราเบง
Hello there.
โอ้ จะเปลี่ยนเป็นอันโซมายิงกูแล้ว โอ้ลืมฮิวลืมฮิว เดี๋ยวเป็นที่ใส่ไม่ดีไม่ฮิวคนอื่น นั่นแหละ อุ้ยเหมือนตาที่ชนะว่ะ
Did someone call a doctor?
โหฝั่งนั้นมันเริ่มโชว์เกมแล้วผมเริ่มเกมมาแล้ว หิวหน่อยโอ้ยโอ้ยเอ้ามันตายพอดีเนี่ยมันตายเพราะเทเซอร์เรา
Ich kümmere mich um dich.
เอาแล้วมันปล่อยมังกรอะไรกับมึงวะเนี่ย
Right beside you.
อุ้ยอุ้ยต่อหน้ากูเลย
Be careful.
มาวินโดว์ก็ตก ไม่เล่นแม่งแล้วฮิวทีมเราจะไงก็ชนะแล้วจังหวะนี้ซัมบาแม่งเลยครับ โอ เค
Everything can be hacked, and everyone.
ไป
Been here all along.
ปึ๊บปึ๊บในโอกาสเฟรมร่วงเป็นอย่างนี้ โอ้เฟรมร่วงเฟรมร่วงเฟรมร่วงตอนนี้ โอเค โอ้ย
I'm
ได้อยู่เนี่ยอย่าเข้ามา เออกูชนะแล้วพอคอมกูแหลกไปแล้ว <laughs> ไหนใครได้เพจเกมเออ โอ้เกนจิทีมมันใช่ไหมเนี่ย นี่ทีมมันจริงด้วย โอ้โหฉากที่กูกำลังพิมพ์ไปชุบ ไม่น่าเลย ไม่ได้เลย หัวตัวเองดีกว่าตัวเองหิวอยู่คนเดียว <laughs> โอเคครับผมสำหรับโอวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบมาก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไว้แล้วโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหา